สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้มาชมลูกเชอรี่สดๆกันนะคะ ตอนนี้ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะก็คือ ดอกเชอลูกเชอรี่กำลังออก ผลผลิต ซึ่งอร่อยมากนะคะได้กินสดๆแล้วก็หวานนะคะ วันก่อน Patum ได้พาไปชมสวนเชอรี่ อ่าวันนี้ลูกเชอรี่ก็ออกลูกมาแล้ว เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสได้ผ่านต้นเชอรี่นะคะเดี๋ยวจะไปทำวิดีโอที่ต้นให้ดูเลย นะคะวันนี้ก็ชมเชอลูกเชอรี่นะคะที่ซื้อมานะคะ จากน่าจะซื้อมาจากสวนนะคะลุงวิมซื้อมาจากสวน นะคะไปช่วยแกไปช่วย ฝนตกนะคะ ลุงวิมไปช่วย คนแก่นะคะคนแก่ ที่นี่นะคะ ก็คือเขาจะอยู่ เรียกว่าเทอราปี น่าจะซื้อมาจากที่นู่นนะคะน่าจะปลูกดอกเชอลูกเชอรี่ต้นเชอรี่นะคะ เพราะฉะนั้น ลูกเชอรี่เนี่ย ที่นี่จะหวาน หวานแล้วอร่อย มาก ชมได้เลยนะคะ เนี่ยออกมาสดๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูที่ต้น นี่ลูกเชอรี่สดๆอร่อย เดี๋ยวจะกินให้มันปากนะคะกุ๊บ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 ในปาก ก็ไม่แพง เป็นผลผลิตของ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 เกษตรกร ที่นี่ ภาษาดัตช์เรียกว่าลูกแก๊ส
Kersen.
แก๊สเซนลูกแก๊สเซน ภาษาไทยเราก็ลูกเชอรี่นะคะที่นี่แก๊สเซนนะคะลุงวิมบอกว่าลูกแก๊สเซน นะคะเดี๋ยวนะคะวันนี้ให้ชมลูกเชอรี่ที่เอามาแล้วจากต้น วันหลังเดี๋ยวจะพาไปดูที่ต้น กด ถ้าถูกใจที่นำมาชมลูกเชอรี่กดถูกใจถูก กดไลค์กดแชร์ Patum ด้วย นำชมลูกเชอรี่สดๆจาก กล่องไม่ใช่จากต้นนะคะวันนี้จากกล่องนะคะซื้อมา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีค่ะ